สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ตามที่มีคน request เข้ามากันตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้สำหรับความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาว Indonesia หลังจากที่ทีมชาติของพวกเขาต้องตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกอูเบอร์คัพไป หลังจากที่ต้องพ่ายแพ้กับทีมสาวไทยของเราไปอย่างสนุก สามต่อสอง คู่ ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้ ก็แน่นอนว่าได้สร้างความผิดหวังให้กับแฟนลูกขนไก่ชาวอินโดกันอยู่มากพอสมควร แต่พวกเขาจะมีมุมมองหลังความพ่ายแพ้นัดนี้อย่างไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยชาวอินโดคนแรกนี่ได้มีความคิดเห็นหลังเกมแมตช์นี้ว่า ความล้มเหลวของหญิงเดี่ยวนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของ Indonesia ถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสเมื่อรัชนกอินทนนท์ไม่ได้ลงมาเล่น แต่วันนี้มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า แม้ว่าไทยไม่มีหญิงเดี่ยวที่ดีที่สุด เราก็ยังคงพ่ายแพ้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาตัดพ้อว่า คู่แข่งที่ยากที่สุดในแบดมินตันไม่ใช่จีนเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นอีกแล้ว แต่กลับเป็นเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและไทย ในขณะที่คนต่อมานี่ได้บ่นด้วยความไม่พึงพอใจครับว่า ในตอนนี้เราแพ้ให้กับไทยแล้วหรือ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวว่า อย่าได้บูชาทีมตัวเองและก็ดูหมิ่นทีมตรงข้ามกันเลย สาวไทยนั้นแกร่งเหนือ Indonesia ส่วนคนต่อมาก็กล่าวด้วยว่า สาวไทยแข็งแกร่งเหนืออินโด นั่นไม่มีรัชนกที่ลงเล่นด้วยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ให้ข้อมูลว่า ทีมหญิงนั้นแพ้ให้ไทยเสมอนะ ชนะครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อปี สองพันเจ็ด เลย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า Thailand นั้นแข็งแกร่งหลังจากผ่านปี สองพันเจ็ด แม้กระทั่งปี สองพันสิบแปด เราก็พ่ายแพ้พวกเขาเช่นกัน อันดับของพวกเขาก็เหนือกว่าเราอีกด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า อูเบอร์คัพเมื่อปี สองพันสิบแปด เราก็แพ้ไทย สามต่อสอง และไทยก็ไปถึงรองแชมป์ของปี สองพันสิบแปด ด้วย ถ้าสมาคมแบดมินตัน Indonesia ยังไม่ตื่น ประเภทเดี่ยวมันจะแจกแต้มให้กับคู่แข่งขันอยู่ต่อไป น่าเห็นใจประเภทคู่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์เปรียบเทียบว่า ไทยนั้นดีจริงๆ ลองดู squad ของ Indonesia จากอายุอันดับโลกแล้วก็ชั่วโมงบินดูสิ มันยังคงไม่สมดุลกันเลย ไทยนั้นเป็นถึงรองแชมป์ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า ไทยนั้นดีเลยในตอนนี้ และในครั้งนั้นพวกเขาก็สามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยการเอาชนะทีมชาติจีนในรอบรองชนะเลิศได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าจากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมานั้นกลับได้มองว่า ถ้าเกรโกเรียสามารถเอาชนะในคู่แรกได้ มันก็น่าที่จะเป็นชัยชนะ สามต่อหนึ่ง ของ Indonesia ไปแล้ว ส่วนเอสเตอร์ก็มีช่วงเวลาที่มีโมเมนตัมที่ดีกว่าในเซตแรกที่ได้ set point ถึง สาม ครั้ง แต่ว่ากลับพ่ายแพ้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ส่วนชาวอินโดคนต่อมาเนี่ยได้มาตำหนิทีมอินโดของเขาว่า หญิงเดี่ยวของเรานั้นอ่อนแอกันทั้งหมด ถึงแม้หญิงคู่จะสามารถชนะทั้งหมด แต่มันก็ยังคงจะพ่ายแพ้ถ้าไม่มีใครสักคนเลยที่ชนะในประเภทเดียว ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า บางคนไม่ควรที่จะมาร่วมทีมเลยดีกว่า มันแค่สิ้นเปลืองเงินของประเทศ มันน่าเสียดายที่ได้เห็นหญิงคู่ที่สู้กันแทบตายเพื่อจะได้แต้ม แต่ประเภทเดี่ยวกลับล้มเหลวกันทั้งหมด ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า ทำไมทีมแบดมินตันหญิงของอินโดนีเซียจึงไม่เคยสร้างความสำเร็จได้ ไทยและอินเดียแข็งแกร่งกว่าเราแล้วในตอนนี้ เกมของพวกเขาเหนือกว่าเรา มันน่าผิดหวังมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า ในที่สุดทีมอูเบอร์ก็ต้องตระหนักถึงความแข็งแกร่งของทีมไทย หลังจากที่ต้องพ่ายแพ้ไป สองต่อสาม ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า ทีมหญิงของอินโดนีเซียเนี่ยชนะไทยครั้งสุดท้ายตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หลังจากนั้นมาจะซีเกมเอเชียนเกมหรือว่าอูเบอร์คัพทีมหญิงอินโดนีเซียก็มักแพ้ไทยเสมอ โดยทั่วไปแล้วเราตกต่ำลงเรื่อยๆ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ใช่เลย หญิงเดี่ยวอินโดนีเซียเนี่ยแพ้ไทยมาเกือบสองทศวรรษแล้ว มีแค่ประเภทคู่เท่านั้นที่สามารถสู้ได้ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ยังได้มองว่า ที่จริงแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้นะ เพียงแต่ว่าผู้เล่นประเภทเดี่ยวนั้นมีความผิดพลาดของตัวเองมากจนเกินไป ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวแบบติดตลกว่า ผมไม่อยากที่จะตำหนิหญิงเดี่ยวของเราอีกแล้ว ผมอยากจะโทษว่าทำไมเน็ตมันไม่ต่ำอีกสักหน่อย และพื้นสนามแข่งไม่กว้างอีกสักนิด ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ยังมองในแง่ดีอยู่บ้างครับว่า ทุกอย่างมันดีแล้วนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเภทคู่ ส่วนประเภทเดี่ยวมันก็ไม่เลว เพราะบางคนนั้นเป็นมือใหม่ที่อันดับยังห่างไกลมากจากคู่แข่งขัน แต่เกโกเรียเนี่ยเล่นเหมือนไม่มีความตั้งใจเลย ถ้าผมเป็นโค้ชจะพอแล้วกับเธอคนนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาบ่นต่อไปอีกด้วยว่า คุณต้องการเก็บผู้เล่นแบบนี้ไว้อีกนานแค่ไหน ไม่มีลูกตบ ผิดพลาดหน้าเน็ต ร่างกายอ่อนแอ จิตใจอ่อนแอ บางครั้งผมก็สงสัยในสมาคมแบดมินตัน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า คู่แข่งของเกรกอเรียก็ไม่ได้ยอดเยี่ยม เพียงแต่เธอเสียแต้มไปเองอย่างมากมายที่เป็นการทำแต้มให้กับคู่แข่งขัน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงคู่เดี่ยวมือหนึ่งนี้ว่า ผู้เล่นอินโดนีเซียเนี่ยถ้าเจอคู่แข่งที่ตะโกน เธอจะสภาพจิตใจตกต่ำลง เธอน่าที่จะตะโกนกลับไปบ้าง ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวด้วยความข้องใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับอินโดนีเซีย ทุกครั้งที่เราพบกับทีมที่ชื่อ Thailand เรามักที่จะแพ้อยู่เสมอ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า เดาไว้แล้วว่าถ้าเจอกับไทยเราจะต้องแพ้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้เหตุผลว่า มันเป็นเพราะว่าโค้ชในตำนานของเราถูกคนไทยมารับตัวไป แล้วใครล่ะที่จะเป็นคนฝึกนักกีฬาที่นี่ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่าโค้ชเล็กซี่ไมนากี้ได้ไปอยู่ที่ประเทศไทย และมีหลายข้อมูลและ trick ที่ต้องถูกแชร์กับประเทศที่เขาไปฝึกสอนให้ สมาคมแบดมินตันอินโดนีเซียจึงควรที่จะ sensitive มากขึ้น และมีการตอบสนองในเรื่องนี้ เราควรที่จะเรียกโค้ชอินโดนอกประเทศกลับบ้าน อย่างน้อยก็คนที่อยู่ในชาติอาเซียนก่อน แล้วเราจะไม่พ่ายแพ้กับไทยและมาเล ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เสนอแนะว่า สมาคม Badminton ของอินโดนีเซียควรที่จะดึงตัวโค้ชชาวเกาหลีใต้ที่เคยฝึกสอนสินธุ ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองหลังความพ่ายแพ้ของทีมอินโดว่า การแพ้ สามต่อสอง ให้กับทีมไทยที่มี สอง หญิงเดี่ยวชั้นนำถึงแม้อินทนนท์จะไม่ลงมันก็เป็นความพ่ายแพ้ที่เข้าใจได้อยู่นะ การได้เห็นผู้เล่นเด็กของอินโดนีเซียลงไปประเดิมสนามมันทำให้ไม่เจ็บปวดอะไรมาก ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมหลังการได้เจอกับไทยในแมตช์นี้ว่า อินโดนีเซียนั้นไม่ได้มีผู้เล่นหญิงเดี่ยวที่แข็งแกร่งมาหลายปีแล้วในการแข่งขันรายการ Uber Cup เนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมีประเภทเดี่ยวที่เก่งเพราะประเภทคู่มันมีแค่สองแต้มเท่านั้น ผลการแข่งขันที่ไทยชนะ สามต่อสอง มันจึงเป็นสิ่งที่คาดเดาไว้แล้ว โชคไม่ดีเลยที่เราต้องจับสลากมาเจอกับไทยที่แข็งแกร่งกว่าอินโดนีเซียในประเภทเดี่ยว ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นจากแฟนลูกขนไก่ชาวอินโดนีเซียที่เป็นควันหลงจากศึก Badminton อูเบอร์คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ โดยเกมนัดถัดไปทีมสาวไทยของเราจะลงเล่นในรอบรองชนะเลิศพบกับทีมสุดแกร่งอย่างทีมชาติจีนยังไงก็รอส่งกำลังใจเชียร์ทัพนักแบดสาวของเรากันด้วยครับ แต่สำหรับในตอนนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ